เข้าประกวดรายการเพลงมาหลายรายการนะครับ เป็นแชมป์ศึกวันดวลเพลงถึง4สมัยเลยครับ หลังจากนั้นก็เงียบหายไปเป็นปีเลยครับ เพราะติดการแสดงลิเกนี่ครับ คืนนี้รับบทเป็นสาวชาวบ้านป่า เหตุการณ์ในท้องเรื่องยุพราชม้าทองจะเป็นไปอย่างไร ชมการแสดงไปเรื่อยนะครับคืนนี้ เราแสดงกันจบเรื่อง เราแสดงกันยันเลิก พร้อมด้วยทีมงานพิพาทรับรองของคุณสมานบุญจันทร์
ลมพัด ปัดกัน หัวแกว่ง ต้องลม ลูกดูหมู่แมลง เขา แอบแฝงเทพ แมลงชวง หัวเขาช้ำเหมือนหนึ่งในน้ำใจ ชาย จะสิ้นสุขหรือหมดใส พ่อแม่เขาได้ สั่งสอน เขาเปรียบผู้ชายเจ้าชู้ เป็นเหมือน ดังหมู ขโมย